นะคะก็มองอ่า
สวัสดีค่ะตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel นะคะ
ปู่ปริจิตนะคะ
เช้านี้ก็มาดูองค์ปู่ปาริจิตกันนะคะ
คุณสุวรรณค่ะคุณสุวรรณสวัสดีคุณนิกกี้ <laughs> ปล่อยไปแล้วค่ะปล่อยไปแล้วนะคะคุณสุรศักดิ์อาจารย์สุรศักดิ์นะคะ
ขอให้ได้
สวัสดีค่ะพี่ย่าสาธุสาธุครับค่ะสาธุค่ะคุณจ่าสุรศักดิ์ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านเลยนะครับ
คุณวันใจนะคะแวะมาอีกรอบค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวันใจขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่านิกกี้ไปไหนแล้วครับ
<laughs>
ปล่อยนะเมื่อกี้
ไปลงน้ำหรือเปล่าน่ะ
ลงน้ำตี
คุณเอสเจ ดี จี นะคะสวัสดีค่ะพี่ยาย่า พูดดีมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะคุณ เอส เจ ดี จี นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ คุณวันใจถ้ากดรูปหัวใจให้รัวๆขอบคุณมากนะคะคุณวันใจคะขอบคุณนะคะ คุณวันใจกดรูปหัวใจสีเหลืองให้ขอบคุณค่ะคุณวันใจกดรูปหัวใจสี มันเหลืองเข้มอะเนาะนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์สุรศักดิ์พี่ยาย่า พูดครับอ๋อตะกี้ไป ไปเอ่อไปตักบาตรมานะคะ คุณโซวาโซวานิกกี้อยากไปวิ่งเล่นใช่ค่ะนิกกี้ก็โดนกักไว้นานแล้วน่าจะไปลงน้ำอีกหรือเปล่าตะกี้น้องโอ้ไปไปตามแล้วนะคะไปตามแล้วนะคะ คุณโซฟาโซฟาขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณวันใจนะคะสาธุสาธุขอบคุณค่ะ คุณวันใจนะกดรูปหัวใจให้สีเหลืองนะคะแล้วก็สีแดงนะคะ สีเหลืองสีแดงนะคะแล้วก็ สีน้ำเงินนะคะคุณโซวาโซวาวันนี้ขอให้คุณยาย่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะโชคดีนะคุณยาย่าวันนี้ขอให้คุณโชคดีขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากคุณโซวาโซวานะคะคุณวันใจกดรูปหัวใจให้ขอบคุณมากนะคะคุณวันใจคะนะคะคุณโออิชินะคะสวัสดีมีสุขพี่ยาย่าค่ะขอบคุณมากนะคะคุณโออิชิขอบคุณค่ะนะคะคุณโซวาโซวานะคะ ไม่ไปส่งนักเรียนก่อนนะคะคุณค่ะขอบคุณมากค่ะคุณโซวาโซวานะคุณวันใจสาธุค่ะสาธุนะคะคุณโออิชินะคะสาธุ ในในบุญครับสาธุสาธุครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะคุณวันใจกดเสียงดังอยู่ฝั่งนี้เสียงดังดัง คุณวันใจกดรูปสีน้ำเงินหัวใจให้ขอบคุณค่ะคุณสลิน่านะคะคุณสลิน่าก็ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณยาย่าสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะคุณวันใจนะคะกดรูปหัวใจให้นะคะ คุณสลิน่านะขอให้โชคดีมีความสุขนะคะขอบคุณมากค่ะคุณสลิน่านะคะคุณ มันทำไมดังดัง นะคะ คุณวันใจคะ
วิ่งมาเร็วๆวิ่งมาเร็วๆเร็ว
กดรูปหัวใจรัวๆให้ขอบคุณมากนะคะ คุณคุณสัตบุตรกดรูปหัวใจให้ขอบคุณมากค่ะเยี่ยมเยี่ยมค่ะ คุณสัตบุตรขอบคุณนะคะ คุณสัตบุตรค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพาไปเล่นกับนมสดสักหน่อยหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
คุณวันใจนะ กดรูปหัวใจรัวๆนะคะ
ลงลงเดินมาลง
กดรูปหัวใจ
ลงเร็ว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 พาไปเล่นกับนมสด
ร้อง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 อะหลงจ้าเอ๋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 จ้าเอ๋ไปไหนมาลูกไปไหนมาไปไหน
นมสดอยู่ไหนวะนมสด
โดนไอ้กี้เขมือบหัวนะ
แค่อยากให้พ่อวิ่งออกกำลังกายแอดชนนะ
มานี่ไปไหนล่ะ
พ่อไม่ไหวนะเข้าไปหลืบแล้วเข้าไปในหลืบซอกบ้านคุณยาย่าแล้ว
ไปไหนล่ะ นะ เข้ามาเร็วๆเดี๋ยวมันหายไปไหนนะน่ะมันไม่ออกมานะ
ไม่หาย อย่างมากก็งูเหลือมเอาไปกิน
ไม่มีงูเหลือมเออระวังงูเหลือมนะเว้ยระวังงูเหลือม
เนี่ยเข้าไปในซอกบ้านคุณยาย่าแล้วอย่างมากก็งูเหลือมเอาไปกิน
อืม
กำลังตื่นเลยนาย
ใช่
น้องตัวเล็กกำลังตื่นแม่
พอดีคำเลยเนี่ยโอ้โห
ก็
หลง
ค่ะนั่งนั่งไปก่อนนะคะ
มาขายน้ำเนื้อไปเนี้ยเรียนกระกระเดียนใส่เงิน
สวัสดีค่ะนายโพธิ Channel ครับผมสวัสดีนะครับนะ
อ่าแน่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  เช้าแล้วก็ออกกำลังกาย
บอกมันโลดเรียนละมือ
ยังไม่ได้ซื้อ
เฮ้ยอารมณ์นมสดอยู่นี่อารมณ์
นี่ ยังไม่ได้ซื้อไม้กวาดให้คุณจิมมี่มาเร็วๆมานี่หลงมา
ลงลง ลงเลย ลงเร็ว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 
ลงมานี่แล้วหลงมา
นี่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 นมสดอยู่นี่แล้ว ลง
ลงมาเร็ว
ลงเลย นี่นี่นมสดอยู่นี่
ๆลง ลงมา
อารมณ์
นะ
หายนี่นี่อารมณ์ลงลง
มาเร็วๆ
นมสดอยู่นี่อารมณ์ นี่นี่นี่เพื่อนอยู่นี่ลูก เร็วเร็วเร็วมาเล่นกับเพื่อนอยู่นี่ลูก
เจ้าสิไปหยังแน่มื้อนี้ โอ้ไปเอาเอาเท่าใด
อารมณ์เอ้
เงินน่ะ
ไปโรงเรียนมันก็ส่งเงินเติมเน็ตมันก็แล้ว
ย เร็วเร็วอารมณ์
เป็นเม็ดเท่าใด
ร้อยหนึ่ง
เร็วมาเล่นกับเพื่อนดิลงเลย ลงลงลง
เติมเน็ตเดือน
ป้าคำใสสวัสดีค่ะ
นมสดอยู่ฝั่งนี้ลูก
สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่นมสดอยู่นี่
สวยทุกวันเลยนะคะจ้าวันนี้สวยเป็นพิเศษ
นี่นี่
สวยเป็นพิเศษ
เจอแล้วนะเอาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเลย
ไปแล้ว ไปแล้วนะเอาแล้วเอาแล้วนะ นมสดยังไม่เห็นนมสดยังไม่เห็น นมสดยังไม่เห็นนมนมสดยังไม่เห็นยังทะล่าใจ
ประหยัดเอาแม่หาเงินมัน ยังบ่แล้วอย่างจักอัน
ไม่เห็นยังไม่เห็น เข้าไปในหลืบบ้านแล้วนะเข้าไปในหลืบบ้านแล้ว นมสดว่าไงนมสด นมสดไม่สนใจเลยโต ไปโน่นเลยนะครับไม่มีใครเห็นแล้วหลงเลย เออเอาเห็นแล้วเอางานเข้าแล้วทีนี้อ่าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เสียหลักเสียหลัก ไอ้คอลินน้ำเมียโอ้ยคอลินน้ำเมีย โอ้ยอายก็เรียนไปแห้งเนี่ยโอ้ยคะแนนพอดีพอดีรีก่อนรีก่อน โอ้ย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  เพิ่นแล่นเขาไปไปหาบ่ได้ <laughs> นมสดเป็นตัวใหญ่โพด เอามาคุณแม่
เช็ดซะหน่อย ไม่เช็ดก็ยังไงอยู่มีความรู้สึกเลอะ
สวัสดียาหลงนะครับสวัสดีครับผมนะ
มันยังมันเลอะยังไม่เช็ดเดี๋ยวไปเช็ดแป๊บนึง
เช็ดหรือยัง เช็ดหรือยัง
เป็นว่าย่าย่าอยู่
เดี๋ยวไปเช็ดให้แป๊บนึง
สู้ๆหรือจะกลับเนี่ย อยู่ครับผมยังอยู่อยู่นะโน่นลงไปโน่นแล้วลงสดโน่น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  ลงไปโน่นแล้วจัดเลย
ถูถูหน่อยเพราะว่ามันไม่
อ่าเจอกันแล้วนะอ่าตอนนั้นหนึ่งก่อนแป๊บนึง
วางแก้วน้ำไม่กี่แก้ว อันนี้แก้วไอ้ตุ๊กตาใช่ไหม
คุณ อา อยากแล่นไปไหมแล่นไปมันจะแล่นเขาหู้ไหมมันจอบเบิ้งมันอยู่นี่แหละเฮ้ย อ่าอย่านะอย่านะคุณลัดไปอยู่ได้เขาหู้มันบอกอย่าอย่า อย่า จัดไปจัดไป
แต่เขาไม่ทำนะเขาเขารอเขาเขาหยอกเฉยๆเขาไม่กัด
เฮ้ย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 ไอ้ที่เล่นไปแห้งเฮ้ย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 ลังกา
ฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นผู้สาวนะเจ้าท่าน